สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับเงินค่าบริการอสมรับครั้งหน้ามีพี่น้องอสมถามมาว่า รับวันที่เท่าไหร่ แล้วก็รับ รับจำนวนเท่าไหร่ด้วยนะครับ คลิปนี้มาตอบครับ ในการรับเงินค่าบริการอสมครั้งหน้าครับ รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นค่าบริการของเดือนมีนาคมที่เราปฏิบัติงานไปแล้ว หนึ่งพัน บาท รับวันที่ สิบสอง เมษายน สองห้าหกหก ครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน สิบสอง เมษายนโอนเข้าบัญชี ให้พี่น้องอสมทั่วประเทศ ส่วนรายการหักฌกสอสมสำหรับอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสม ประมาณปลายสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนเราจะนำข้อมูลมาแจ้งให้ทราบว่าหักวันที่ สิบสอง เมษายนจะหักกี่ร้อยครับ รอชมที่ช่องตองพรพลพรพรหมนะครับ สวัสดีครับ